ใบปริญญายังสำคัญไหมในยุคนี้ควีนโอเชื่อนะคะว่าชาวสวนเกษตรกรค่ะยิ่งถ้าเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะเจอความลำบากมาเยอะมากทำงานเหนื่อยทำงานหนักเนาะก็อยากที่จะส่งให้ลูกได้เรียนหนังสือดีๆได้จบปริญญาตรีเป็นอย่างต่ำอะค่ะมันเหมือนเวลาที่เราได้ใบปริญญามามีรูปถ่ายก็คือแขวนไว้ที่ฝาบ้านนะคะควีนโอจะบอกว่าการที่เราได้เรียนปริญญาเนี่ยค่ะมันมีข้อดีค่ะใครที่เรียนได้ใครมีโอกาสก็อยากจะส่งเสริมให้เรียนนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยค่ะเป็นคนที่คิดวิเคราะห์แยกแยะต่างๆได้เวลาที่เจอปัญหาหรือแม้กระทั่งทำงานกลุ่มด้วยกันเนี่ยค่ะมันจะทำให้เราเข้าสังคมได้ง่ายรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรบางคนก็สามารถนำวิชาความรู้ที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยค่ะไปใช้ต่อยอดในการทำงานได้แต่เอาเข้าจริงๆค่ะเวลาจบปริญญาก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ทำงานในสาขาที่เราจบมาควีนโอเจอเพื่อนเยอะมากๆเลยค่ะเรียนบัญชีมาแต่ไปทำโฆษณาเป็นทนายมาไปทำการขายเป็นพยาบาลก็ไปทำสวนนะคะควีนโอเองก็เหมือนกันค่ะเรียนทางด้านบริหารมาสุดท้ายก็มาทำการเกษตรอะค่ะแต่ก็ได้นำความรู้ที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยค่ะมาช่วยต่อยอดเกษตรให้มันเพิ่มมากขึ้นแต่ชาวสวนคนไหนนะคะที่ไม่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือก็อย่าเพิ่งเสียใจไปค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยุคนี้ค่ะเป็นยุคที่ไม่ต้องมีใบปริญญาคุณก็สามารถที่จะทำงานแล้วก็มีเงินที่ดีได้อะค่ะแต่ว่าคุณจะต้องมีทักษะอะไรบางอย่างที่สำคัญที่จำเป็นนะคะแล้วก็เรียนรู้ปรับตัวเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยแล้วพอควีนโอพูดถึงเรื่องทักษะนะคะมันก็คืออะไรที่เราสามารถฝึกฝนได้ควีนโออยากจะให้คุณออกแบบชีวิตตัวเองอะค่ะว่าคุณมีความฝันมีเป้าหมายหรือว่ารักที่จะทำอะไรเนี่ยค่ะให้คุณคิดไว้เลยแล้วก็พัฒนาตัวเองเรียนรู้ปรับตัวอย่างเวลาที่โควิดมาเนี่ยค่ะจากเมื่อก่อนอ่ะคนไม่เคยจะต้องแบบมาทำงาน work from home ออนไลน์เนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยกล้าซื้อด้วยซ้ำกลัวจะโดนหลอกใช่ไหมคะแต่ทุกวันนี้ค่ะลองสังเกตดูคนเริ่มชินกับการซื้อของออนไลน์มากขึ้นแล้วคนก็ค่อยๆปรับตัวตามยุคตามสมัยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยควีนโอเชื่อว่าทุกอย่างอะค่ะมันอยู่ที่ตัวเราเองอะค่ะจะตั้งใจเรียนรู้ตั้งใจปรับตัวและอยู่กับมันให้ได้เดินทางไปสู่ความฝันเป้าหมายของตัวเองอะค่ะมันก็จะทำให้คุณสำเร็จคนที่จบปริญญามาเนี่ยค่ะมันก็ไม่ได้ยืนยันนะคะว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ในขณะเดียวกันคนไม่ได้มีปริญญาก็สำเร็จเยอะแยะไปอะค่ะควีนโอดูจากคุณพ่อคุณแม่ควีนโอเลยนะคะทั้งสองคนก็ไม่ได้จบปริญญามาเลยอะค่ะคุณพ่อเรียนป สี่คุณแม่เรียนม สามแต่ทุกวันนี้ค่ะเขาก็มีสวนทุเรียนเขาเติบโตเขาค่อยๆต่อยอดจากงานเดิมค่อยๆต่อยอดจากสิ่งที่เขามีอยู่อะค่ะความฝันของเขาคือการที่จะเลี้ยงลูกให้ดีมีชีวิตที่สุขสบายในยามแก่ค่ะเขามาถึงทุกวันนี้ได้ควีนโอก็เชื่อว่าทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นควีนโอขอเป็นกำลังใจให้ชาวสวนเกษตรกรทุกคนนะคะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดความหวังอย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าไม่มี connection เอ่ยต้นทุนต่ำพ่อแม่ไม่รวยแต่ทุกอย่างถ้าเราอยากเป็นใครอยากเป็นแบบไหนอยากใช้ชีวิตยังไงให้เราออกแบบชีวิตตัวเองแล้วเดินไปตามความฝันค่ะควีนโอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ